สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาเล่าถึง เรื่องลูกค้านะคะที่ได้โทรไปนำเสนอ สินเชื่อกับเขามาเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี่เองอะค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราก็นำเสนอเขาไปครั้งหนึ่งแล้วอะนะคะ แต่เหมือนกับ เขาจะ สนใจนะ เขาสนใจแต่ว่าเขาก็พูดประมาณว่าคงไม่ได้หรอกวงเงินเต็มแล้ววงเงินเต็มแล้ว ในใจเราเราก็คิดว่าเขาอาจจะคิดไปเองว่า เขาน่ะมีหนี้เยอะ แล้วก็ไม่น่าจะกู้อะไรผ่านแล้วเราก็คิดแบบนี้เนาะ เราก็รอไปอีกประมาณหลายวันอยู่ก็ ติดต่อเขาไปอีกทีนึง เขาก็พูดประมาณว่าโอเคเขาเข้าใจนะว่า เรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อที่ เราเสนอให้เขาเนี่ยมันมีประโยชน์กับเขา ยังไงบ้าง เพราะเขาเนี่ย เป็นหนี้ บัตรเครดิต อยู่ค่อนข้างจะหลายใบ เราก็เลย พยายามนะคะอธิบายกับเขาว่าเนี่ยนะคะถ้าพี่เนี่ย อาจจะลองยื่นดูก่อนว่ามันสามารถไปเคลียร์พวก ภาระหนี้ ของบัตรเครดิต หลายๆใบเนี่ยนะคะบัตรกดเงินสดด้วยเนาะ <laughs> ของพี่เนี่ย เคลียร์หมดเลยนะคะแล้วก็ บัตรเนี่ยไม่ได้ถูกปิดนะคะคือบัตรยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าหนี้คงค้างในบัตรเนี่ยจะหายไปเพราะว่าเรานำเงินไอ้สินเชื่อตัวเนี้ยไปเคลียร์เป็นเงินก้อนนั่นแหละค่ะ อารมณ์เหมือนกับว่าแทนที่เราจะเอาเงินก้อนที่เป็นเงินเก็บของเราเนี่ย ไปเคลียร์หนี้ในบัตรใช่ไหมคะก็ไปยืมจากธนาคารซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าแล้วก็ยืดระยะเวลาได้ยาวนานนะคะ คือไม่ต้อง ไปใช้เงินเก็บของเราซึ่ง น่าจะต้องใช้เยอะนะคะ6หลักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำให้เงินเก็บหมดไปเลยแต่ว่าเปลี่ยนมาใช้แค่ สินเชื่อตัวนี้และดอกเบี้ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ การอนุมัติเนี่ย ระยะเวลารวดเร็วมากเพราะว่า 2-3 วันนะคะทราบผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาเฉลย นะคะมาเฉลย ให้เราฟังนะคะ ว่าเนี่ย มีหลายที่นะโทรมา เสนอ สินเชื่อตอนเนี้ย ให้พี่แล้วแต่ว่า คือพี่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมการบินนะคะน้องนะคะ ซึ่งมัน ในภาวะแบบนี้อุตสาหกรรมการบินเนี่ย เท่าที่คนก็รู้กันนะคะว่า ก็โดน lay off กันเยอะ ไม่ก็โดนลดเงินเดือน ต้องมาขับ Grab ต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทั้งๆที่เคยเป็นกัปตันเครื่องบินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อุตสาหกรรมนี้ แล้วก็โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นกลายเป็นอุตสาหกรรมที่สถาบันการเงินเนี่ยเขา ไม่อยากจะปล่อยสินเชื่ออะไรให้เลยอะนะคะ คือเป็นแบบว่าเหมือนแบล็คลิสต์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาเฉลยให้เราฟังทีหลังเราก็ อ๋อ ถึงบางอ้อแล้ว โอเคค่ะ เราก็ได้พูดแต่ว่า โอเคค่ะพี่ <chuckles> ขอบคุณนะคะ สำหรับข้อมูลที่พี่ให้หนูมาค่ะ นะคะ แล้วก็เราก็พูดให้กำลังใจเขาไปว่า อันนี้นะคะมันไม่ได้เป็นความผิดใดๆของตัวพี่เลยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณพี่เนี่ย มีเครดิตที่ไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า อุตสาหกรรมเนี้ยเป็นอุตสาหกรรมที่ตอนนี้ภาวะมัน ไม่ดีจริงๆ เราก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็คือต้องรอให้อุตสาหกรรมกลับมาอยู่ในสภาพปกติหรือค่อนข้างจะเกือบปกติก่อนเงี้ยค่ะ ก็จะมีโอกาส ยื่น เพื่อได้รับอนุมัติอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็พูดจาดีนะคะ ก็คือไม่ได้มีการ อารมณ์เสียใส่เราเลยแม้แต่น้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะเป็น คนที่ 5 หรือ 6 ที่ 7 ก็ได้นะคะ ที่โทรไปนำเสนอให้พี่เขาแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็น คุณลูกค้าที่ค่อนข้างจะน่ารัก เลยทีเดียวนะคะ เราก็โอเคประทับใจเขามากเลยค่ะ